เนี่ยไอ้เส้นนี้แหละ ถ้ามึงอยากซื้อของอะนะที่เราเดินมา
สถานีชินไซบาชิครับ ญี่ปุ่น
ไม่แพ้หนูไม่ว่าเลยอะชอบถ่ายรูปตลอดไอ้โน่แพ้แล้ว เนี่ยเซตเนี้ยถ่ายกันแบบ
ผมเล่นต้องมือ
ทุกคนวันนี้เราจะไปมิโนโอะนะครับ Minoo Park นะครับ ที่ไปดูใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็น้ำตกนะครับ มาดูกัน รอรถไฟรอรถไฟมาครับ เดี๋ยวรถไฟก็มาแล้ว สะดวกสบายมากเลยครับ วันนี้ไปญี่ปุ่น ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ
มันรู้ได้ไงอ่ะ
น้ำตกมิโนะครับ สะพานแดงน้ำตกมิโนะ Osaka ครับ ปิดปรับปรุง น้ำตกมิโนะครับทุกคน น้ำตกมิโนะ Osaka ครับ มาดูกันสวยไหมทุกคน สวยมากเลยครับ
อันนี้ผสมเลย
แต่ใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะสวยมากเลยครับ
แล้วรถไฟมันขึ้นตรงไหนขวาขวาเป็นสายลุงนะ
น้ำตกมิโนะครับ สวยมากเลยใบไม้จะไม่เปลี่ยนสีนะครับ น้ำตกมิโนะครับ Osaka ครับทุกคน เสียดายนะครับ ช่วงนี้ใบไม้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะสวยมากเลยนะครับ ใครมา Osaka ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ น้ำตกมิโนะครับ สวยมากเลย บรรยากาศรอบๆครับ สวยมากเลย สะพานแดงครับ ก่อนถึงน้ำตกมิโนะนะครับ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ Osaka วันนี้ เมื่อเช้า 18 องศาครับ บรรยากาศสวยมากเลย ร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลย โอไฮโอกุไซมัส Welcome to Japan มาเที่ยวญี่ปุ่นกันครับ น้ำตกมิโนะครับ ในป่าสวยมากเลย มาดูกันทุกคน ศาลเจ้าเก่าครับทุกคน น้ำตกมิโนะครับ ศาลเจ้าเก่าครับ กับสะพานแดงครับ น้ำตกมิโนะครับ น้ำตกมิโนะ Osaka Osaka ประเทศญี่ปุ่นครับ
รู้ตอบดีแล้ว ตอบได้ยังงอเลย
Osaka สวยมากเลยครับ ขึ้นรถไฟเข้าเมืองกันครับทุกคน
ได้คนพอดี